สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันนี้เราจะพากันมานานะคะ ครอบครัวเราพากันมานาเพื่อที่จะมาทำแนวกันไฟ เนื่องจากว่าที่นาเรานี่อยู่ติดกับเขต อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบมุกดาหารค่ะ ในช่วงฤดูแล้งก็จะมีชาวบ้านเขาแอบไปลักลอบเผาป่านะคะ บางปีก็จะลาม อ่าเข้ามาในนาเรานะคะ บางทีมันอาจจะแบบว่าไหม้บริเวณที่นา ไหม้ต้นไม้แดง ไหม้ต้นผักหวาน ไหม้ต้นไม้ต่างๆที่เราปลูกไว้เผลอๆบางที บางปีก็ลามมาถึงเถียงนาค่ะ เพราะฉะนั้นปีนี้วันนี้เรามีเวลาว่างนะคะ ก็เลยจะพากันมาทำความสะอาดรอบรั้ว อ่า เพื่อเป็นแนวกันไฟค่ะ ชื่ออะไรนะ หมาเจ้าชื่ออะไรนะ
ชื่อบังน้อยกับอีป๊อปปี้
อีป๊อปปี้กับบักน้อย
ป๊อปปี้ อันนี้ป๊อปปี้ อันนี้บังน้อย อันนี้ น้อยน้อยน้อย น้อยแล้วพอไปลูก
ค่ะ ผักหวานต้นนี้ ต้นใหญ่นะคะ เป็นต้นที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เรากำลังกวาดใบไม้แห้งนะคะ ออกจากเขตรั้ว อุทยานแห่งชาติ ภูผาเทิบค่ะ เรากลัวว่าหน้าแล้งอาจจะมีคนมาวางเพลิง แล้วไฟมันจะลามเข้ามาที่นาเรานะคะ อันนี้ก็ต้นผักหวานนะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่เราปลูกไว้เมื่อ อุ้ย ห้าปีที่แล้วนะคะ นี่ค่ะต้นที่สอง นี่ก็ต้นนี้ก็ปลูกค่ะ ไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ นี่ต้นที่สามเป็นต้นที่ปลูกค่ะ ตอนนั้นซื้อมายี่สิบต้นนะคะ อันนี้ก็จะเอาไปลงใส่ที่นานะคะ เวลาปลูกข้าวข้าวจะได้งามๆเป็นปุ๋ยค่ะ ให้นี่มันงามเหรอเด้เหรอพ่อ ให้นี่งามจนอันนี้เหรอ ไปอีก ในฤดูแล้งนะคะ นาเราก็จะมีน้ำบาดาลค่ะ สามถังที่เห็นนี่นะคะ เป็นน้ำบาดาลซึ่งเรา อ่า ได้คุณพี่ทหารนะคะ มาขุดให้ลึกลงไปใต้หินนะคะ แปดสิบสี่ เมตร ค่ะ นาแปลงนี้ต้องใส่ใบไม้เยอะๆนะคะ เพราะว่านาแปลงนี้ในบรรดา อ่า ทั้งหมดแปด แปดแปลงนะคะ ก็เก้าไร่ แปลงนี้จะไม่งามที่สุดค่ะ ก็เลยจะต้องแบบว่าบำรุงเยอะๆ ต้องใส่ใบไม้เยอะๆค่ะ เดี๋ยววันนี้ดิฉันจะพามาชม อ่า บริเวณนานะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เห็นข้างหลังนั่นก็คือศาลานะคะ เนี่ยค่ะศาลาค่ะ บริเวณนี้ก็จะเต็มไปด้วยไม้แดงนะคะ ไม้แดงซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่เราก็อนุรักษ์ไว้ค่ะ เนี่ยต้นกำลังงาม ก็ บริเวณที่นาเราก็จะมีไม้แดงรวมทั้งหมดประมาณ สองร้อยกว่าต้นได้นะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ มาทางมาด้านนี้ก็จะเป็น ต้นมะกอกคู่ใหญ่สองต้นเลยนะคะ กำลังแตกยอดออกดอกค่ะ นะคะ ก็จะเป็น ต้นไม้สักค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็น สวนกล้วย มีต้นลิ้นจี่ มีต้นชมพู่ มีต้นลำไยด้วยค่ะ นี่ค่ะ ต้นขี้เหล็กนะคะ ต้นขี้เหล็กนี้จะไม่ปล่อยให้โตนะคะ ก็จะตัดให้ต่ำๆไว้ ก็มีสองต้นค่ะ เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับ ป่าสัก แต่ที่อยากนำเสนอก็คือ ต้นไผ่ทองสยามนะคะ อันนี้ ไปได้พันธุ์มาจากขอนแก่นค่ะ ไผ่ทองสยาม หน่อโตแล้วก็เยอะมากนะคะ ฤดูฝน เราไม่ได้ใส่น้ำฤดูแล้ง ถ้าใส่น้ำก็จะออกหน่อตลอดนะคะ เนี่ยค่ะ มีสามต้นใหญ่ๆด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีต้นมะขามคู่ค่ะ ต้นมะขามคู่ บริเวณนี้ก็จะเป็นสวนมะม่วง สวนมะนาว แล้วก็สวนป่าไม้แดง นี่ก็คือด้านหน้าศาลานะคะ อันนี้ถ่ายจาก เถียงนาลงไปนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นสวนกล้วย สวนลำไย สวนลิ้นจี่ค่ะ อุ้ย มีลิ้นจี่ด้วยค่ะ ต้นมะขาม ค่ะ สวนมะนาว ชมพู่ค่ะ
หน้าแล้งต้นไม้เราก็จะไม่แห้งนะคะ ต้นไม้เราจะเขียว
ลำไยดอกเต็มต้นเลยค่ะ
ตลอดปีค่ะ เนื่องจากว่าเราได้ใช้น้ำบาดาลนะคะ
นี่ใหม่ก็มาอยู่ดอก ไหมใหม่จะหา
นี่กำลังทำแนวกันไฟ อ่า ด้านหลังศาลานะคะ ค่ะ นี่อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบมุกดาหารค่ะ ติดกับนาเราเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เขตรั้วแบ่งแดน นี่ป้าตุ๋ยกำลัง ทำการกวาดใบไม้ ใบไม้แห้งนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทิ้งใส่ใน ที่นาค่ะ อันนี้สุดท้ายเลยนะคะ รอบสุดท้ายแล้วค่ะ
ตอนนี้บ่ายสองครึ่งแล้วค่ะ เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเอารอบนี้ไปเทใส่ที่นาแล้วก็จะพากันกลับบ้านพักผ่อนแล้วค่ะ
นาตรงข้ามกันก็กำลังจกนะคะ จกนา ขายดินค่ะ อันนี้นาเรานะคะ นาตีนภูค่ะ นี่ภูเขาค่ะ เนี่ยนาตีนภู น้ำจากภูเขาก็จะไหลมาตามคลองนี้นะคะ นี่ค่ะ ไหลมาตามคลองนี้เลย ไหลเข้านาเราเป็นคนแรกเลยนะคะ และนี่ก็เป็นถังน้ำ บ่อบาดาลลึก แปดสิบสี่ เมตร ที่คุณพี่ทหารมาเจาะให้นะคะ เนี่ยค่ะ แปดสิบสี่ เมตร ก็มีน้ำใช้สะดวกสบายค่ะ จะกลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้เหนื่อยทั้งวันแล้วค่ะ